กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมนาย SAFETYGAMER กันอีกแล้วนะครับวันนี้เราอยู่ในเกม Slam Dunk Mobile กันอีกเช่นเคยนะครับผมก็วันนี้นะครับก็ ใกล้จะวันปีใหม่นะครับก็ถ้าเกิดใครเดินทางก็ขอให้เดินทางปลอดภัยกันทุกคนนะครับผมแต่ผมก็ยังอยู่แถวนี้แหละอยู่ในกรุงเทพเนี่ยไม่ไปไหนหรอกครับ <laughs> นะครับ นะครับก็วันนี้นะครับเราจะมาเล่นตัวละครที่มีชื่อว่ามากิชินิจิครับผมโอ้โหบอกเลยว่าราชาไคนันคนนี้ ไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอนนะครับก็จะเป็นยังไงก็ไปรับชมกันเลยครับผม let's go ครับเอาละครับผมก็เข้ามาแล้วนะครับก็ต้องขอออกตัวก่อนเลยนะครับว่าต้องขออภัยจริงๆที่ เข้ามาเล่นในแบบตอนที่ผมแรงตอนนี้แรงตอนนี้รหัสนี้นะครับแรงน้อยมากแล้วผมแบบ คือถ้าเกิดผมแบบอาจจะทำให้แบบทีมฝั่งตรงข้ามแบบ รู้สึกแบบเอ้ย โดนเสมออะไรต้องขออภัยจริงๆนะผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆที่จะมาทำแบบนี้นะครับผมแต่ว่า คือผมจะพยายามรีบขึ้นแรงให้ไวที่สุดและจะไม่ทำให้ทุกคนเดือดร้อนนะครับ ต้องขอโทษจริงๆนะทุกคน ผมก็ไม่ได้อยากเสมอนะครับแต่แบบ คือรหัสนี้ผมปั้นมาเองกับมือก็คือแบบหลายเดือนมากๆเลยนะแล้วก็นานๆทีเข้ามาเล่นทีนะมากิ ต้องขออภัยด้วยนะครับผม สวยครับ ไม่ลงไม่ลงเฮ้ยเฮ้ยเชียโคตรแม่น เอ้ย my god ไม่น่าเชื่อ เฮ้ย เฮ้ยสวย เมื่อกี้ผมจะสติลราชาก็ไม่ได้ ยังไงตบ ช้าไป เมื่อกี้ผมไม่กล้าเข้าไปเดี๋ยวโดนนี่ โดนจัดการเอาไว้ก่อนครับ2แต้ม ส่งสวยครับ เอาตบ ไม่เป็นไร เพื่อนเรามันแรงน้อยกันไง ไป นี่ไงโดนสกรีนอัดหน้า เอาไปก่อนไป นี่ไงเลียบสามัญชน เพียงน้องมากิชินิจิ นี่ไง ดูละเล่นเดี่ยวโชว์เดี่ยวซัว เรียบร้อยโดนแน่ๆเจอตัวการแล้วครับฝั่งตรงข้ามเจอตัวการแล้วครับตัวชอบเล่นเดี่ยวเนี่ย นี่ไง โดนดิ สวยครับกดไลค์ให้หนึ่งที นะครับถ้าเกิดใครแบบ ขออนุญาตนะครับ ไม่อยากให้ดราม่าจริงๆแต่ว่าผมจะพยายามขึ้นไปทุกคนต้องขออภัยด้วยนะครับ อ๋อ นี่ไง โอ๊ยไม่ถึง เกือบโดนแล้วไงตู นี่ไง บล็อกเชน
これが王者の実力
เอาไปก่อน3 แต้ม
面白い。
เนี่ยต้องขออภัยจริงๆถ้าเกิดใครเจอผมต้องขออภัยจริงเพราะว่า ผมแรงสูงกับแรงต่ำมันมาต่างกันไงแรงระดับ น้องๆอ่ะน้องๆเพิ่งเข้ามาเล่นใหม่อ่ะทุกคนต้องขออภัยจริงๆนะ ผมรู้สึกผิดนะเว้ยแต่แบบ ไม่ควรเกิดคลิปนี้ขึ้นมาเลยจริง <laughs> ไม่ควรเกิดคลิปนี้ขึ้นมาเลยจริงๆขอโทษด้วย
王者の勝利に疑いの余地は。
เอาไปสวยครับ แต่ต้องบอกก่อนเลยว่ามากิเป็นตัวละครที่โคตรจะเก่งกาจนะครับผม ที่สวยสติลดี
どんどんボール回していくぞ。
ครับ
これが
สวยครับ
俺の本当の姿だ。
นี่ไง
鋭いな。
สติลราชันครับ ราชันคาดการณ์นะครับไม่ใช่สติลราชันเอ้ยสวย นี่ไง รัวๆครับ รัวๆเลย นี่ไงโซยัดยัด ขอโทษจริงๆนะทุกคนแบบรู้สึกผิดนะ รู้สึกผิดแต่ก็ถล่มอ่ะ <laughs> เอาไม่ใช่ ไม่ไหวจริง เอ้าชนเฉย ชูเลยชูเลย
どんどんボール回していくぞ。やるぞ。
สวยครับ2แต้ม
どうした。5点以内に抑えるんじゃなかったのか。ダメな。
สตีลไกล นี่ไงบล็อก
もらった。
โอ้ยสวย
面白い。
เมื่อกี้กดแล้วไม่ติดอ่ะกดส่งแล้วไม่ติดอ่ะโทษที ไม่ถึง แต่ได้อยู่ อันติแล้ววะ
俺に集めろ。
อ๋อไม่มีอันติใช่ไหม ผมนึกว่าอาคางิมีอันติอะ โหแต่ โดนรัวๆเลย
王者の勝利に疑いの余地はない。
ฝั่งตรงข้ามคือโดนรัวๆครับ ไปก่อนสองสามแต้มสวย สวยครับ
負けねえぞ。上等だ。
สวยครับ ไป3แต้มสวยครับ โหรัว
5点以内に抑えるんじゃなかったのか。王者の勝利に疑いの余地はない。
ๆนี่ไง เอาเลย สักท่าหนึ่งไปอาคางิ ไม่อันติเหรอ สวยครับ
王者の勝利
เมื่อกี้ว่าจะ
に疑いの余地は
ขึ้นไป ทำท่าชูแล้วก็ส่งนะ แต่ว่าไม่ทัน
王者の勝利に疑いの余地は
ไป สวยครับ เยี่ยม กดไลค์ให้ เก่งมากครับ สวย
俺は最後まで諦めない。
เก่งมาก
俺の本当の姿だ。
โอ้โห เกมนี้แบบชั่วร้ายมากเลย
王者の勝利に疑いの余地はない。
สวย สวยครับ เก่งมากครับผม
負けねえぞ。
สติลก่อนจบด้วย แถม เดี๋ยวเป็นเกมที่2เลยทุกคน ไม่มันเลยว่ะ ไม่สนุกเลยอ่ะ ทุกคนขออภัยจริง ขอโทษเลยกราบเลยกราบเลยกราบเลย เดี๋ยวไปเกมที่2เลยครับผม เอาละครับ หลังจากที่ผมไปเล่นแรงค์มา จากแรงค์ธรรมดา นะครับแรงค์อะไรชั้นๆอะไรสักอย่างหนึ่งมาขึ้นถ้วยทองทุกคน โอ้โห แต่ว่าก็เหมือนว่าถ้วยทองนี้เจอคนเก่งเยอะนะครับ บอกเลยว่าเดือด เดือดดานขอโทษครับ ใครเขาเริ่มเนี่ยนิสัยไม่ดีเลยเราอ่ะ มารับอ๋อเพเดเว เบียด สวย เอาชิบหาย ยังไง ยังไง ยังไงครับ สวยครับผม เซนโด เซนโดครับ เซนโด โอ้โห ชิลเลย โอ้โห ส่งแบบสามเหลี่ยมดูบิด้า โคตรเฟี้ยวครับน้อง ส่งแบบนี้ใครจะต้านทานไหวครับ เฮ้ย อะไรเนี่ย กูติด ติดอะไร อ๋อ โหย ติด เอาดิ เอาดิ ยังไง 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 โอ้โห โดนหลอกไปหนึ่งที แล้วก็ไม่ลงแน่นอนครับ ลงก็แย่แล้ว อุ้ยเชี่ย ชิบหาย นั่นไง เรียบร้อย ผมว่าเราจะดัง อะไรครับเนี่ย เฮ้ยเจอหลอกไปหนึ่งที แล้วก็ชูแล้วก็ลง เฮ้ย ลงได้ไงวะ ปกติมันจะไม่ลงด้วยวะ งง งงเลยครับเนี่ย นี่ไง สตีล เอาไปแล้ว เฟดเวย์ โถ ถูเอ้ย ไม่เป็นไรเพื่อน เราเป็นกำลังใจ เป็นกำลังใจให้นะ เฮ้ย พับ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  เอาไปหนึ่งที เป็นไงล่ะ ตบเป็นเก่งเหรอ ตบเป็นเก่งเหรอ ก็โดนไปเสื้อสุกาคอได้ โดนไปก่อนดิ โดนไปก่อนดิ โดน เอ้ย เชี่ย อะไรวะน่ะ ติด เฮ้ย ติด เอ้ย สวยสวย ยังไง ฮึบ สตีลแม่ง ตบ สวย nice nice อึ๊บ นี่ไง พี่ตบทันน้อง พี่สามารถตบจากด้านหลังได้ปะ มาเลย เซโด สวยครับ ฟิว ลงว่ะ เฮ้ย ผมอยากได้เอฟเฟกต์มากเลยอะ โคตรสวยอะทุกคน ใครก็ได้เติมตังค์ให้ผมดี รอเลยนะครับ เฮ้ย นี่ไง พี่ตบก่อน ไม่ทัน ไม่ทัน ยังไง ยังไง ถือบอลนาน ถือว่านานโอ้โหไม่ถึงว่ะ เสียวลงนี่แหละประเด็น นี่ไงพี่เลอาซามาชน <laughs> ซากูงง ซากู งง ยังไงครับออกไปแล้วผมไม่ทัน ไม่มีใครทันครับจังหวะนี้ เป็นพี่ก็งงครับ เฮ้ยฮึบนี่ไงไม่มีใครตบก็ลงไปสิลงเอาไม่ใช่ไม่ลงว่ะ นี่ไงลงไปสิลงเอาไม่ลงว่ะโหเลิกชุดสแปม จบละเอ้ยสวยครับเตโด เฟดเวชุดนี้ก็ลงไปสิสวยมาก <coughs> มายังไง มาแล้วโอ้ไม่ทันเจนโดเอ้ยไม่เป็นไรเพื่อน เอาดินี่ไงสแปมชุดรัวๆก็ลงไปละกัน10 ลูกแล้วครับน้อง บอกเลยพี่มันโหดมาก นี่ไง นี่ไงพี่รู้แกว่ะ พี่รู้แกแล้วพี่ก็ชูตต่อเลยดี12 ลูกไปดิโอ้โห นักชูตแห่งคานากาวะ เอ้ยไปโอ้ยสวยสวยสวย มัน layup ไงมัน layup สัมบัญชนแล้วก็ผมก็ชู3แต้มไปเลยแล้วกัน อ่ะหยอกหยอกหยอกเอาเชื่อมกลับมา rebound ทันอ๋อ rebound ทันแต่ก็โดนไปก่อนโดนไปก่อนไปไปไปจุนจุน จุนครับจุนครับเฮ้ยเฮ้ยอ่ะยังไงยังไงเอาดีเรียบร้อยครับ แสดงรู้เขาว่ายังประกบไม่เป็นนะทุกคน โหแต่ผมมีของ3อะดิ นี่ไงมีของ3พี่ก็ใช้ก่อนพี่ใช้ของเยอะพี่จะดองของไว้ทำไมน้อง ยังไง นี่โอเชียไม่โดนว่ะเฮ้ยไม่ถึง แม่งเอ้ยตบไปนี่ไม่ถึงตบราชันไม่ถึงวะ คาดการราชันไม่ถึง เฮ้ยเจ็บฮึบฮึบยังไง ยังไงนี่ไงโดนไปก่อนตบเหรอตบเก่งเหรอ <laughs> ตบเก่งก็โดนไปก่อนน้อง อึ๊บเอาไม่โดน เฮ้อเอาละ fadeaway fadeaway ยาว อุ้ยไม่ถึงไม่ยาวอ่ะ เฮ้ยเขาจะตีตื้นมาแล้วทุกคนชิบหายละชิบหายละของกูหมดด้วยประเด็นคือของหมด เอ้าเซนโดถามจริงนี่ไง แล้วก็ layup สามวันชนแล้วก็ไม่เข้าแล้วก็อีกทีนึงก็ layup อีกทีนึงเป็นไงล่ะ โคตรสวยอะจูน ยังไงครับ ตัดบอล skill พี่ตัดบอลว่า skill พี่ตัดบอล ulti เลยอ้าว fadeaway เฉย นึก <laughs> ว่าจะมี ulti <coughs> เออสวยสวยบล็อกดีบล็อกดีครับไปเลยครับไปเลยสโดสโด เรียบเอา ยังไง ยังไงนี่ไงโอ้โห spam shoot spam shoot เหลา rebound ไม่ได้ ยังไง fadeaway fadeaway 3แต้มแล้ว
まぐれがあるか。
โอ้โห ผมนึกว่าจะได้ ไม่เป็นไรเพื่อน10 นาทีสุดท้ายมีตีไหมเนี่ย ไม่มีเหรอถามจริง คือแบบจะเล่นท่านี้ไปตลอดชีวิต น่าจะเล่นท่านี้ไปตลอดชีวิตได้เนาะ เออ โอเค GG ครับผม
5点以内に抑えるんじゃなかったのか。
เรียบร้อย ร้อยแรงเลยร้อยแรงเลยน้องร้อยแรงไง ไม่มีอะไรร้อยกว่านี้แล้วน้องร้อยโอเคครับผมก็เป็นยังไงบ้างครับการเล่นมากีชิจิของผมนะครับก็อาจจะมีบางครั้งที่แบบโชว์เทพนะครับแต่ว่าบางครั้งก็ไม่โชว์เทพนะครับแต่ว่าก็โชว์รัวๆก็มีกันบ้างนะครับผมก็สำหรับนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรนะหรือว่าเป็นตัวละครอะไรก็รอติดตามชมได้เลยครับผมบ๊ายบายครับเป็นไงล่ะ energy กูมาเต็มมาครับน้อง <laughs> อะไรครับเนี่ย